สวัสดีทุกคนด้วยนะคะวันนี้เรามาอยู่กันใน 99 คืนกับอัปเดตใหม่
เย
เย้
้
เว้ย แต่ก็เดี๋ยวต้องขอบอกทุกคนก่อนว่าขอโทษด้วยที่อัปเดตก่อนหน้านี้เราไม่ได้เล่นนะครับ
ไม่รู้จะยังมีปีศาจตัวใหม่ให้เราเจออีกหรือเปล่าด้วยอะเจ้ากบ
ไอ้เจ้าค้างคาวตัวนั้นน่ะ
ใช่เสียดายมากที่ไม่ได้เล่นเพราะว่าอาทิตย์ก่อนน่ะมันมีปัญหาเรื่องอินเทอร์เน็ตนะพวกนายก็เลยไม่ได้เล่นโคตรจะเสียจุยแต่ว่าตอนนี้เราไปดูอัปเดตนี้ดีกว่ามันมีไก่ตัวนี้เข้ามาในเกมพวกนายดูสิ
แล้วทำไมมาอยู่ที่นี่ไม่อยู่ในป่าแล้ว
จะว่าไปมันเกี่ยวอะไรอะเนี่ย
มันขี่เลย
ไม่รู้ภาษาไทยไก่พวกนี้เขาเรียกว่าอะไรไก่โต้งหรือเปล่าไหมหรือไก่อะไรไก่ก๊อกก๊อก
ไก่ทอดต่างหาก
เย้
เดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะฮะเป็นอัปเดต Thanksgiving ก็คือเหมือนเป็นวันขอบคุณพระเจ้าของต่างประเทศเขานะครับเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่า cutscene นั้นมันจะเป็นยังไง มีคนป่ากำลังนั่งคุยกันอยู่สองคน อะไรเฮ้ยกระดาษอะไร
โอ้ยกระดาษบินมา
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมรถเฟอร์นิเจอร์ล้มอย่างนี้ไงหรือว่านั่งพัก
เขาแค่จอดเฉยๆเจ้ากบ
อ๋อมาจอยแล้วมีโอ้ยเฟอร์รี่ไอ้
โอ้ย
fairy ไม่ใช่เฟอร์รี่เหมือนเป็นคำเชิญหรือเปล่าเนี่ยเป็นคำเชิญว่าพวกนายให้ไปเจอที่แคมป์ไฟ
เฟรรี่ด้วยเหรอ เนี่ยเขาจะมีการทานอาหารเย็นด้วย
ทั้งหมดนี้ได้รับการเชิญนี่ไงแล้วก็มีโต๊ะโอ้โห
โอ้ โต๊ะนั่งอลังการ
โอ้ยแถมมันเขียนว่า challenge hard ด้วยนี่คืออะไรเนี่ย challenge ระดับยาก
เอาแหละหูจะยากแค่ไหนเชียววะทุกคน
เฮ้ยมาอยู่ในเมืองได้ไงเนี่ยเจ้ากวาง
มาไล่พวกเราทำไม
โอ้ยหยุดได้แล้วเฟ้
มาไล่พวกเราทำไ
ย
เฮ้
ม
ย
หยุดหยุด
ไม่หยุด
หยุ ด
อะไรมีอะไร
ก็จะมาบอกพวกนายว่าถ้าสนใจเติม Robux กด game pass ซื้อรหัสไก่สุดเทพต้องที่นี่เลย DDEED SHOP มีเกมดังๆมากมายเช่น 99 คืนในป่า Steal a Brainrot พืชปะทะ Brainrot Fisch และเกมอื่นๆอีกมากมายราคาโดนใจและปลอดภัยต้องที่นี่เลย DDEED SHOP อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะพวกนายฉันขอไปหาลูกค้าคนใหม่ก่อน
อ๋อนี่ไงพวกนายมาถึงเราเจอโต๊ะตรงนี้เลยอ่ะ
โอ้ยมันบอกว่าอะไรเนี่ยภายใน5วันแล้วต้องคราฟที่ทำอาหารเหรอ
เขาบอกให้เราสร้างนี่นะคะภายใน5วันใช่ไหมอย่าบอกนะเราต้องทำอาหารแจกกับคนที่มานั่งกินตรงนี้หรือเปล่าพวกนาย
เดี๋ยวก่อนนะนี่เราเป็นเจ้าภาพเหรอเนี่ย
อย่างนี้พวกกวางมันจะมานั่งกินกับเราไหม
แล้วพวกลัทธงลัทธิอ่ะมันก็จะมานั่งด้วยเปล่าเนี่ย
ไม่รู้แต่เหมือนใน cutscene จะมีคำเชิญลัทธิด้วยเหมือนกันนะเอ้ยอย่าบอกว่าวันนี้ทุกคนเป็นมิตรกันเหรอไม่เป็นศัตรูกันเหรอ
ว้าวอย่างนี้ก็ดีดี
โอ้โห
ใช่
แต่ก็เสียดายนะอดได้ของเลยอ่ะเจ้ากอบ
ของอะไร
<laughs> ของพวกลัทธิ
เอาเขาอาจจะเดินมาให้เราก็ได้นะจะมีของฝากให้เรา
อาจจะเป็นสีน้ำใจแลกเปลี่ยนไงฉลามเราทำอาหารให้เขาใกล้ๆบ้านเรามันมีอะไรไม่รู้อ่ะเนี่ยเป็นสีส้มๆ
เฮ้ยว่ะฉันก็เห็นเหมือนกันว่ะว่าแล้วมันมีสองอันฝั่งโน้นด้วยอู๋อะไรใหญ่ๆรอบบ้านเต็มไปหมดเลยวะเนี่ย
อัปเดตใหม่หรือเปล่าพื้นที่ฤดูใบไม้ร่วงไงพวกนาย
ไหนเรามาดูอ๋อไม่เป็นอัปเดตไก่นี่แน่เลยเพราะมันมีไก่แล้วก็มีประตูตรงนี้
ขอเทสหน่อยละกันนะว่าฆ่าได้เปล่า
โอ้โห ยามาหินมาก
โอ้ย
นี่เลยไล่ตีไล่ตี
ในบ้านมีกล่องด้วยนะฮะแล้วก็มีเป็นบูปินว่ะบูปินตรงนี้นะทุกคนอาลาได้ปืนมานะครับแล้วพวกนายจำได้ไหมอัปเดตที่เราเล่นก่อนหน้านี้นะกวางมาเป็นพวกเราใช่ไหมแต่หลังจากนั้นเว้ยเหมือนกวางมันจะกลับมาโจมตีเราแล้วนะเหมือนประมาณว่าน่าจะคิดว่าบุญคุณได้ทำการคืนหมดแล้วแล้วก็กลับมาโจมตีเราปกติแล้ว
นึกว่าบุญคุณมันจะนานกว่านี้ซะอีกอ่ะ
โหดร้ายจริง
ใช่บุญคุณชักสั้นเหลือเกิน
บุญคุณที่พวกเราทำนี่ช่วยชีวิตกวางเลยอะเนี่ย
อ๋อนี่พวกนายเราสามารถค้าไปเป็นหม้อตุ๋นนี่ได้นะเป็นหม้อพิเศษที่เขาให้มานี่สินะหม้อที่เราจะต้องมาใช้ทำอาหารในวันนี้
เรามาค้าได้เลยไหมอ่ะ
ต้องรอโต๊ะ3ก่อนโต๊ะประดิษฐ์3ฉันว่าต้องมีส่วนประกอบที่ใช้ sweet potato นี้แน่นอนเลยวันเนี่ยนี่แล้วก็
โอ้โห
ส่วนประกอบที่เป็นไก่ตัวนี้ก็ต้องมีงั้นเราตั้งประมาณตรงนี้แล้วกันนะทุกคนใกล้ๆเลย
เจ้ากอบกระดาน quest มันเปลี่ยนไปแล้วอ่ะ
คนนี้อยากกินเมนูนี้ใช่ไหมฉะนั้นเราต้องเอาน่องไก่แล้วก็เบอร์รี่2อันเพื่อทำเมนูนี้
ตรงนี้เลย
มาใส่ในหม้อนี้เลยใส่ไว้แล้วหาเบอร์รี่2อันแขกแต่ละคนน่าจะกินไม่เหมือนกันได้เลยเดี๋ยวหาเบอร์รี่ช่วย
ทำไมไม่กินมาม่ากันทุกคนไปเลยแล้ว
โอ้ยแขกบอกฉันกินอยู่บ้านก็ได้มาม่าเนี่ย
ไม่ต้องมางานสังสรรค์ก็ได้กินอยู่แล้วทุกวัน
เจี๊ยบ1อัน
จานแรกฉันขอปรุงเลยละกันอ่ะเจ็บเจ็บ
เดี๋ยวรอดูนะฮะว่าเมนูจะมาสวยแค่ไหน
คลุกจริงคลุกไปเลยแหละคลุกพลิกซ้ายพลิกขวาแฮป
โอ้สวยมากเลยโอ้ตรงปกด้วยเนี่ยแล้วต่อมาเราวางบนโต๊ะใช่ไหมเลยในวางเลยอ๋อนี่ไง
โอ้อย่างนี้ได้เลยอ่ะ
ต่อมาน้องเฟอร์รี่เขาเรียกว่าน้องแฟรี่ฉันก็จะเฟอร์รี่อย่างเดียวแหละนี่น้องแฟรี่กินของที่มันไม่อ้วนมากคือเป็นน้ำเบอร์รี่นะเบอร์รี่2แล้วก็ sweet potato 1เอาล่ะทุกคนนี่ sweet potato นะ1อันแล้วก็เบอร์รี่2ใส่ไว้แล้วถ้าเกิดว่าเราทำให้สำเร็จมันจะเกิดอะไรขึ้นน่ะจะไม่มีแขกมาใช่ไหมหรือเราจะไม่ผ่าน
ก็ไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า
โอเคไม่รู้โอเคนี่ตอนนี้เสร็จแล้วนะฮะอ๋อนี่เสิร์ฟน้ำเรียบร้อยอุทุกโต๊ะเลยไงไม่ใช่แค่น้องเฟอร์รี่น้องแฟรี่
เราจะเก็บวัตถุดิบทุกอย่างมาเลยเนี่ยเพราะไม่รู้เลยว่าใช้อะไรบ้างอ่ะ
ต่อมาคนขายเฟอร์นิเจอร์สเต็กแกนเนื้อแล้วก็แครอทเมนูของคนขายเฟอร์นิเจอร์กำลังปรุง
นี่ไม่ใช่วันของการพัฒนากองไฟแต่เป็นวันของการพัฒนาวัตถุดิบต่างหาก
ใช่ เสิร์ฟเลยฮะต่อมาของเอเลี่ยนมีเอเลี่ยนด้วยว่ะเฮ้ยเอเลี่ยนจะมาด้วยเหรอ
เอเลี่ยนไงก็เป็นลูกค้าเนี่ย
ก็อยากฉันจะมาด้วยอ่ะ
ข้าวโพด2แล้วก็ potato sweet 1จำไม่ได้แล้วข้าวโพดเราจากไหนวะพวกไหน
ต้องปลูกในสวนอย่างเดียวอ่ะจะกราบอ่ะ
มันอาจจะต้องมีแบบตามธรรมชาติด้วยสิ
น่าจะหาได้นะแต่ไม่รู้หาที่ไหนอะดิ
โอ้ฉันว่าน่าจะหายากอ่ะ
งั้นฉลามในปลูกหน่อยได้ไหมปลูกไว้
โอเคเดี๋ยวขอตัดไม้ก่อนนะ
โอ้เจ้ากวางจำไม่ได้แล้วไงจะเคยช่วยนายเนี่ยดูดินายนี่มันนักลืมบุญคุณแห่งประเทศไทย
พวกนายบนฟ้าตอนนี้เอเลี่ยนบินมาร่วมงานกันหลายคนแล้วอ่ะ
ฉันไปหายาใช้ก่อนนะแป๊บหนึ่ง
เราไปหาดิเผื่อย่านายเอาข้าวโพดมาฝาก <laughs> ข้าวโพดจากนอกอวกาศ
เฮ้ยมีข้าวโพดเปล่า
<laughs>
จะขอข้าวโพดได้ไหม เป็นมนุษย์ต่างดาวด้วยกันโอ้ยยิงหัว
โอ้ยเดี๋ยวนะมันไม่มาถึงเจอกล่องแดงเลยวะกล่องแดงอยู่ข้างนอกนานๆเจอทีในเรากล่องแดงเราเจอด้านนอกเป็นไง โอ้โหชุดเกราะนะฮะแล้วก็มีอัญมณี นี่เจอบ้านผลไม้แล้วก็ไม่มีข้าวโพดนะมีแค่พวกแอปเปิลแครอทแล้วในคืนนี้ทุกคนครับก็มีพวกลัทธินาบุกมานะครับ
อีกสักพักก็มาร่วมงานเยอะแล้วจะบุกพวกเราอีกอ่ะไม่เข้าใจเลยอ่ะ
นั่นนี่ยังไม่ลืมหน้าที่นะ ยิงมาบุกมาก็ยิงละวะขอข้าวโพดหน่อยไม่มีข้าวโพดนะมีแต่เงินหรือว่าความลับก็คือคนขายเฟอร์นิเจอร์คือหัวหน้าพวกลัทธิ
เฮ้ย
เพราะว่าเราจัดการพวกลัทธิเสร็จเราได้เงินแล้วเราก็ต้องไปซื้อกับคนขายเฟอร์นิเจอร์ไง
เขาเรียกว่าธุรกิจหมุนเวียนนี่นาถ้าอย่างนั้น
โอ้โห
เพราะว่าในป่าแบบนี้พวกนายลองคิดดูสิถ้าไม่ใช่พวกเราซื้อจะเป็นใครซื้อเฟอร์นิเจอร์ของเขาวะ
เฮ้ยก็จริงนะก็จริง
อ๋อนี่ข้าวโพดมาแล้วหนึ่งอันเฮ้ยมาสองอันเลยได้อยู่
โอ้ เฮ้ยมาสองมาสองป้ามาสองอ่ะ
รีบปรุง รีบปรุงเลยรีบปรุงเลยอีกหนึ่งอัน
นี
โอเค่ ต่อมาเมนูอู้ไก่3ตอนน้องไก่3ตอนน้องไก่3 ตอน
เฮ้ยพอเลยพอเลย
พอดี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 
แล้วเป็นเมนูของคนป่าซะด้วยกินไก่ทั้งตัวเลยเอาไก่3ท่อนมาประกอบเป็นไก่หนึ่งโอ้โห ดู
ว้าวของใหญ่
ของใหญ่ต่อไปคืออะไรเนี่ย
เออ
เห็ดหรอหรืออะไร
ฉันไม่เคยเห็นวัตถุดิบนี้เลยอ่ะเจ้ากอบ
ฉันเห็นผ่านๆอยู่อ่ะฉันเก็บมาด้วยอ่ะ
ไหนเล่นมาอยู่มันคืออะไรนายเก็บแถวไหนนี่ไง
นี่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 เห็นป่ะเปล่าอ่ะ
มี3อันไหมมันต้องการ3อันว่ะ
ไม่ฉันมีอันเดียวอ่ะ
นายไปเก็บที่ไหนมา
และนายเจอที่ไหนเหรอเอเลี่ยน
มันอยู่แถวแถวบ้านส้มอ่ะจะกราบอ่ะ
โอเคไปหาบ้านส้มเลย
อ้าวโดนอะไรอ่ะฉลามอ่ะ
ติดกับดักและถูกหมาป่าลุมกัด
โอเค
โอ้โห
แล้วเมื่อกี้ตอนที่ฉันวิ่งไปอ่ะฉันเจอถ้ำถ้ำหนึ่งมันกด E ได้ด้วยอ่ะเจ้ากอบ
อุ้ยเดี๋ยวทำอะไรอย่าบอกทำค้างคาวหรือเปล่า
อาจจะใช่นะลองกด M ดูดิมันอยู่ตรงนั้นน่ะข้างบนน่ะ
อ๋อว่ะ
เฮ้ยเราไปดูไหมอ่ะพรุ่งนี้เช้า
เดี๋ยวก่อนค่อยดูเราต้องให้งานเลี้ยงเรามันเสร็จสรรพก่อนแล้วค่อยไปดูไหนว่า stuffing มันจะอยู่ในพื้นหรือว่ามันอยู่ตรงไหนว่าเอเลี่ยนเวลานายเก็บอ่ะ
มันอยู่ที่พื้นเลยอ่ะเจ้ากบนายต้องมองดีๆอ่ะ
ในโซนลาวานี่มันจะมีโซนสีส้มไหมเนี่ย
ฉันคิดว่าไม่น่ามีนะเจ้ากบมันคนละส่วนกันเลยอ่ะ
โซนนี้ไม่น่ามีใครอยู่ด้วยแหละมันร้อนไปฉลามช่วยวิ่งมาทั่วแล้วแถวนี้ไม่เห็นเลยว่ะฉลาม
ฉันก็วิ่งไปทั่วเหมือนกันไม่เจอเหมือนกันเลยอ่ะเจ้ากอบยังไงก็หาไม่เจอแล้วจะขอกลับบ้านไปก่อนนะอยากเห็นฉากเปิดตัว
วันนี้ไงมา
ไอ้ฟูไม่ใช่เพแต่เป็นฟลูนี่นะ
อ๋อ มากันอยู่ ว่ามันมาตามจำนวนนี่นะจำนวนที่เราใส่อาหารไว้
โอ้พวกนายเขาให้เราเป็นบริกรด้วยอ่ะเติมน้ำอ่ะ
ขอบคุณทุกคนที่มานะฮะหวังว่าจะอร่อยกันนะ
ผมจะไม่อร่อยก็ตรงที่คุณยืนบนโต๊ะนี่แหละ
<laughs>
ไอ้เพื่อนเอเลี่ยนเป็นไงมั่งเพื่อนเอเลี่ยนอร่อยเปล่าแซ่บเปล่าอยากกินด้วยอ่ะ
คนอื่นนะพอเข้าใจนะทุกคนนะอ้าว
อ้าว
อ้าวแล้วดูชั้นนี้นะมันชั้นมาอยู่ใต้โต๊ะเดี๋ยวนะมีอะไรเปิดไม่รู้พวกนายลองเปิดดูสิ
อ้าว
เปิดไหนอ่ะอ๋อนี่เหรอ
ใช่ใช่ใช่เปิดได้เลยอ่ะ
นั่นแหละเปิดนั่นแหละโหยังมองไม่เห็นอีกเหรอใหญ่ๆขนาดนั้น
เปิดขึ้นมาโอ้ยอ่ะเฮ้ยฉันได้ขวานไม่ใช่ค้อน
เฮ้ย ของฉันมันเป็นแบบชุดอุปกรณ์น่ะอ๋อนี่ไงเราผ่าน quest เชิญ5คนแต่ไม่ผ่านเชิญ8คนน่ะ
ใช่
อ๋อ
อ่ะ
คือถ้าเกิดว่าเราทำได้8คนขึ้นไปเราก็จะได้สุดท้ายใช่ไหม
ใช่เราก็จะได้ของ3อย่างไงเจ้ากวาบอะ
แถม8คนนะเจ้ากบเขาเขียนว่า very hard ด้วยนะ
เดี๋ยวลองดูเปิ๊บเปิดนี่มาโอ้ได้เป็นถุงนรกใช้เลยก็เหมือนหีบอันหนึ่งเลยใช่ไหมเนี่ยอันนี้
โอ้พวกนายแถมข้าวนี้เรากินได้ด้วยอ่ะ
ในเมื่อเราเลี้ยงแขกเราเสร็จแล้วเราก็มาเลี้ยงตัวเราเองด้วยละกันพวกนายมากินพร้อมกันมา
มาฉลองกันดีกว่าพวกเราอ่ะชนชน
ชนช
ชนเลยชนเลย
น
ชนจานแน่ปกติมีชนแก้วนี่คือชนจาน
อย่าชนแรงนะระวังจานแตก
เดี๋ยวกระเด็นหมดนะไม่ได้กินเนี่ย
เรามาซดเลยพวกนายอร่อย
งำ
อร่อยแย่
งำงำงำโอ้ยอร่อยอร่อย
ไหน อันนี้ชุดตกแต่งชุดเกราะที่ฉลามให้มา โอ้ดูดิมีหนามขึ้น
โอ้ย เอ้ยเจ้ากบในก้มหน้าไม่ได้แล้วเดี๋ยวหนามทิ่มตา
อย่าอยู่ใกล้ฉันนะหนามที่พวกนายออกไปเลย
ถอยถอยถอย
ไอตอนงานเลี้ยงเนี่ยก็แบบไม่สามารถวางของตกแต่งได้เพราะวงมันน้อยไงดันจะต้องมาวางตอนหมดงานเลี้ยงแล้วนะฮะไม่เป็นไรเดี๋ยววางไว้นะครับให้มันไม่รกตรงของผมวางไว้เถอะวางไปมั่วๆซั่วๆเลย
ปกติจบงานเลี้ยงเขามีแต่เก็บของอันนี้จบงานเลี้ยงแล้วแต่งของเพิ่มซะงั้น
<laughs> เดี๋ยวเราจะไปถ้ำกันนะพวกนายนะโดยที่ถ้ำมันไม่ได้มีอันเดียวพวกนายมันมีหลายอันอยู่นะเนี่ยในแมปอ่ะ
โอ้โห
แล้วเราจะลงหมดเลยไหมอ่ะเจ้ากวาบ
เรายังไม่รู้ไงว่าในถ้ำมันมีอะไรเยอะแค่ไหนต้องไปสำรวจดูก่อน
ไม่เข้าถ้ำนี้ก่อนนะเจ้ากบ
ใกล้ๆเนี่ย
อ๋อฉันเดินเลยโทษทีเดี๋ยวเราลองเข้าดูแล้วกันนะทุกคนไป
เอ้า
หรือว่าจะมีบางถ้ำเท่านั้นที่เข้าได้อ่ะ
งั้นไปดูถ้ำอื่นละกัน
เอาที่ใกล้ที่สุดก่อนด้านซ้ายนี้ระวังกับดักด้วยนะเนี่ยถ้ำนี้ก็ปิดเหมือนกันว่ะ
ถ้ำเมื่อกี้มี2ขีดอันนี้3ขีดอ่ะอาจจะต้องหา1ขีดก่อนหรือเปล่า
แสดงว่า1ขีดอาจจะเป็นข้างล่างอะดิ
งั้นเหลือถ้ำหนึ่งด้านล่างตรงนั้นใกล้ๆแฟรี่เราไปดูดีกว่าอ๋อนี่ไงมันมี1ขีดว่ะแสดงว่าเราจะต้องเข้าเรียงแน่เดี๋ยวเราเข้าอันนี้ละกันเข้าไปเลยพวกนายมาดูสิอุ้ย ด้านหน้าดูธรรมดาด้านในดูไฮเทคใครสร้างวะเนี่ยค้างคาวสร้างเหรอ
โอ้ย มีโปสเตอร์ด้วยมันเขียนว่ามันตาบอดหลบไปเมื่อมันกรีดร้อง
โอ้อ๋อนี่คือหน้าตาค้างคาวที่เราได้เห็นตัวไอ้วีสโตอ๋อนี่มาแล้วมาแล้วนี่ไง
เฮ้ยมา
ทำอะไร ว้าย
เราอาจจะต้องหลบหลังหินหรือเปล่า
จะว่าไปพวกนี้มันคือใครกันเขียวๆพวกนี้
ลัทธิมดเขียวเหรอ
ลัทธินี่ไงลัทธิค้างคาว
ว่ามีลัทธิกวางก็ต้องมีลัทธิค้างคาวบ้างสิวันเนาะคนละฝั่งอะไรแบบนั้น
อยู่ในถ้ำซะด้วย
โอ้ยตรงนี้มีให้ดูอ่ะ
เราลองกดดูสิมันมีโอ้ยหัวกวางแล้วก็หัวแก่
ให้ทำอะไรอ่ะเนี่ย
โอ้ยมันสามารถคลิกได้ตอนอยู่ในหน้าเลือกอ่ะเหมือนเลือกเลยอ่ะ
มันเหมือนให้เลือกอะไรสักอย่างอ่ะเจ้ากวาบอ่ะ
ลองเลือกดูลองเลือกดูแต่ฉันเจอนี้ว่ะไปที่ระเบิดถ้ำนี้
งั้นฉันเลือกกวางนะเอเลี่ยน
ฉันก็เลือกกวางเหมือนกันฉลาม
โอ้ยเลือกได้ทีเดียวแฮะ
โอ้ย กวางสองแสงโอ้ยถ้ำนรกมาเดี๋ยวฉันระเบิดนี้ก่อน
ว้ายอะไรอะไรอะไร ท่านลมท่านลม
โอ้ย
ปึ๊บ อ๋อระเบิดถ้ำนี้ฉันระเบิดถ้ำนี้แล้วหนีไหมต้องหนีไหม
โอเคออกไปได้ต้องออกต้องออกต้องออก
เราโผล่มาที่2แต่ว่าเรายังไม่ได้ไปโผล่ตรง3ใช่ไหมหรือว่าเราต้องเข้าไปต่อใช่ไหม
เราต้องเข้าทาง2เลยเพื่อไปหาทาง3หรือเปล่า
น่าจะเป็นแบบนั้น
โอเคสว่างขึ้นเนี่ยมันยังเดินทางนี้ได้ต่อพวกนายดูสิ
โอเคงั้นก็ไปกันต่อ
ขอไฟฉายสักคนหนึ่งส่องไฟฉายให้หน่อยโอ้นี่ยัง
นี่จำตี
ว้าวแล้วที่เขียวโอ้นี่ถ้าฉันไม่มีเขียวนี่คงลำบากน่าดูเลยเนี่ย
อยู่ ใช้เคียวเอ้ยทำไมมันขึ้นแสงตรงนี้เนี่ย
เฮ้ยมันมา
โอ้ยอ๋อเหมือนเราส่องไฟใส่ตรงนี้มันจะมีแสงว่า
โอ้ นี่ดูดิ
ไว้กวางโอ้มันมาไอ้
โอ้
ได้
นี่ชุดใหม่
ยตัวใหญ่
มา
เบิ่ม
อันนี้ตัวใหม่แน่ไฟฉายฉันหมดแล้ว
โอ้โห มืดมากมันมีระหว่างแก่กับค้างคาวเลือกมาเถอะเลือกไหนก็ได้เร็วเลือกเลยจะให้มันสว่างตอนนี้มันมืดมืด
เอาเรเอเรียน
ฉันเลือกมาแล้วจะแก่
ตอนนี้ โอ้สว่างสักทีนึงทุกคนแล้วก็มาระเบิดประตูเหมือนเดิมใช่ไหม โอเค
จริงๆเราก็ไม่ต้องออกนี่แล้วก็ไปต่อได้เลยนี่
มันแค่ถล่มเฉยๆ
ใช่ไปต่อได้เลยถ้ามันมืดขออภัยนะเดี๋ยวเราอาจจะตัดช่วงมืดไปไม่ให้มันมืดเกินไประวังตายนะระวังตายชุลมุนมาก
อ้าวโดนโจมตีเฉยเลยได้ไงเนี่ย
โอ๊ย ใครเยอะป่ะ
ไม่มีใครขยับนะอยู่เฉยๆหรือว่ามันไม่เกี่ยวว่าไม่เกี่ยวการยืนนิ่งอยากถามหน่อยว่านายไปหารับสมัครคนมาเข้าลัทธิได้ไงวะเนี่ยมาเยอะแยะจังเลย
แล้วให้เขาไปอยู่มืดๆแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยรับไม่ได้อ่ะ
โอ้ย เอเลี่ยนเก็บพลังไฟฉายเลย
เพิ่มฐานเลยเพิ่มฐานในตัวใหญ่ระวังนะฉลามระวัง
ว้าว
ระวัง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 
เจ็บเรียบร้อยเอเลี่ยนมีอีกไหม
มันจะไม่มีแล้วนะต่อจากนี้
โอ้นี่มีให้เลือกต่อเว้ย
เฮ้ย โอ้แย่ล่ะฉันหิว ลาก่อนนะจะกบไว้เจอกันนะ
โอเคนะเกิดใหม่เลยอ๋อคือการเลือกแต่ละครั้งมันเหมือนมันจะบวกไอ้นี่เรานี่ความสามารถ
ไม่ได้ดูแลจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าบวกความสามารถอะไรอ่ะ
โอ้โหไม่อ่านกันเลยเรื่องไงนี่มันมีการบวกนู่นบวกนี่ของแต่ละตัว
ในเรื่องล่าสุดมันบวกอะไรเหรอ
เกี่ยวความหิวอ่ะ decrease หิวก็คืออาจจะหิวน้อยลงหรือเปล่าอุ้ยมันหมายมันใหญ่อุ้ยตัวใหญ่นี่แหละ
โอ้ ไม่กล้าเข้าใกล้
ถอยก่อนถอยก่อน
ถอยหาแสงด่วนๆเลยพวกนายแย่
เอาค้อนทุบเลยโอ้โหว้าวว้าวว้าว
โอ้จะกบจะตายแล้วอ่ะ
ว้าย
มันอยู่ตรงโซนไหนของถ้ำแล้ววะเนี่ยเราดูแมปได้ไหมดูแมปได้อยู่โอ้ข้างๆมา แล้วไง
เฮ้ยจูบอย่างเงี้ยจะโดนหรือไม่
อ้าวลองอยู่ดี
โดนอยู่ดี
อ้าวโดนเลย
นี่นะ
ต้องหลบหลังหินแน่นอนดูทรงแล้ว
ว้า
พี่บอลแล้วมีระหว่างกวางกับแกะนะทุกคนครับเอาเป็นแกะละกันเนี่ยไงเขาบอกว่า
ย
decrease amount of lighting เกี่ยวกับแสงแล้วมั้งเลือกไปเถอะนะครับเกี่ยวกับแสง เกี่ยวกับไฟฉายอะไรแบบนั้นแบมปุ๊ม
ว้านี่มันจะมีกี่ถ้ำกันแน่ละเนี่ย
มันเชื่อมทั้งแมปเลยหรือเปล่า
กี่ถ้าไม่รู้แต่ว่าเอ้ยเหมือนจะไม่มีต่อหรือเปล่า
เฮ้ยตันแล้วเหรอ
เฮ้ย หมดแล้วว่ะ
เอ้ยแหวทุกคนนี่ไม่มีแล้วนะฮะอย่างนี้คือเราอยู่ประตูสุดท้ายแล้วใช่ไหมลองออกมาดูซิมันอยู่ตรงไหนประตูที่5ว่ะพวกนาย
โอ้โหอยู่ซ้ายสุดเลยรอบเนี่ย
โอ้โห
เอาแล้วที่เราทำคือทำเพื่ออะไรอ่ะในเมื่อค้างคาวเราก็ยังไม่ได้ตีมัน
อ๋อเราแค่มาเก็บบัฟเฉยๆหรือเปล่า
เราถือว่าเคลียร์แล้วหรือเปล่า
โอ้ยากขนาดนี้ได้แค่นี้ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ <laughs> เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนละกันบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
กบเลี่ยนหลามไม่ใช่กบหลามเลี่ยนกบเลี่ยนหลามไม่ใช่หลามกบเลี่ยนกบเลี่ยนหลามไม่ใช่เลี่ยนหลามกบแต่เป็นกบเลี่ยนหลามกบเลี่ยนหลามกบเลี่ยนหลามไม่ใช่กบหลามเลี่ยนกบเลี่ยนหลามไม่ใช่หลามกบเลี่ยนกบเลี่ยนหลามไม่ใช่เลี่ยนหลามกบแต่เป็นกบเลี่ยนหลามกบเลี่ยนหลาม